To the shindig, chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousins to the reservation.
ก็สวัสดีด้วยเลยกันนะครับ ผม Bird Basic นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยในเรื่อง มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเล่นเพลง Can't Stop ของวงพี่ๆวง Red Hot นะครับ Red Hot ก็วงนี้ ย้ำก่อนเลยครับว่า ถ้าแกะเพลงลายเบสหรือว่าลายกีตาร์ลายกลองวงเนี้ยผมว่าคุณได้อะไรเยอะเลยนะครับ กับเพลงเนี้ยก็ในยุคนั้นตอนผมเรียนปีหนึ่งอยู่ก็ได้รับอิทธิพลจากรุ่นพี่เนี่ยนะครับนะ ลูกกดลูกอะไรจะเพาะมากนะครับ ไม่รู้ว่าแตกหรือเปล่าเดี๋ยว อ่ะนะครับพอเสร็จแล้วเราจะมาคุยในเรื่องของ การ slap ท่อนเพลงนะครับ Can't Stop ก็คือตัวแรกเลย ตามจริงแล้วก็ ดูในหลาย ๆ ทางก็จะเป็นแบบนิ้วด้วยนะครับ เป็นแบบการเล่นแบบ packing ด้วย แต่เนี้ยมัน slap อะมัน slap ได้อะมัน slap แบบเอ้ย สวย ผมก็จะแนะนำเป็นช่วงเดียวนะครับ แล้วก็ แต่ตามจริงแล้วเพลงเนี่ยมันจะมีหลายช่วงแบบ มันจะมีช่วงแบบว่า อาจจะเป็น เข้ามาอีกก็ได้ มีการซับซ้อนเกิดขึ้น เดี๋ยว ผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับ ในเรื่องของจะมีพี่คนหนึ่งที่ เป็นแท็บเมืองนอกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของมีแท็บไว้ด้วยนะครับ แต่คราวนี้ เราจะมาเพราะเน้นหลักเพลงมันจะอยู่ตรงนี้เยอะ นะครับพอเสร็จแล้วผมจะแนะนำในเรื่องของการ slap ก่อนช่วงแรกนะครับ อย่าลืมนะครับก่อน slap เราก็ต้องฝึกมาเยอะเหมือนกัน ในการความเข้าใจนะครับ เอาแบบง่ายๆ สบายๆนะครับ อาจจะมีเหลื่อมอาจจะมี เอาเกินขึ้นไปนิดหน่อย <laughs> นะครับ อยู่ประมาณนี้ ผมเปลี่ยนลายก่อน เป็น E D B C นะครับ สองคอร์ดนี้นะครับแต่ลูกก็จะเยอะหน่อย เอา E ก่อน คราวนี้มันจะต้องมีการเบิ้ล นะครับ อาจจะใช้นิ้วเดียว ผมใช้นิ้ว M นะครับ I บางทีก็เป็น M I ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยแต่ผมจะถนัด I มากกว่าไอ้ M จะถนัด M มากกว่าเพราะว่านิ้วโป้งผมจะขึ้นบนได้ง่ายนะครับ เวลาไปเกี่ยวสาย ฮะ จะย้อนเข้าไปหาคอร์ด D ต่อไปงั้นเราเอาคอร์ด E นะครับ อันนี้ก็คือ E เลยD เลยนะครับ อันนี้เป็นการสไลด์เข้าสไลด์ออกเลย ผมไม่ทัน แต่บางทีอาจจะทันแต่ว่าบางทีอาจจะลืม นี่ก็ได้อยู่นะ แต่มันต้องเบิ้ลตรงนี้ เห็นไหมเบิ้ลตัว T ตัวทำนะครับงั้นก็ต้องฝึกเบิ้ลตัวทำด้วยอาจจะฝึกแค่ฝึกประมาณง่ายๆ เวลาเรา ทำเข้าไปเนี่ยพยายามไม่คิดว่าเราต้องเด้งออก ต้องเด้งออกนะครับอย่างเงี้ย โดนปุ๊บต้องเด้ง ฝึกเบิ้ลทำสองทีแล้วก็ P หนึ่งทีนะครับ ไล่ไปจนแบบเร็วๆหน่อยแล้วก็ อันเดียวนี่อันเดียว ไล่ เบิ้ลได้นะครับ ฝึกได้หลายลูกเลย เสร็จปุ๊บ พอได้ช่วง E ไปแล้วก็เป็น D พอ D ปุ๊บคราวนี้มันจะเกิดจุดหนึ่งที่ มีการเปลี่ยนแปลง มีการสไลด์เข้าอีกแล้ว อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ทันผมอาจจะเล่นเป็น รอเลยสไลด์เข้าไปด้วย เห็นไหมครับมันต้องต่อไป ช้าๆนะครับ เห็นไหมครับ ตึก ดีนะครับ D นะ ต่อนะครับอันนี้ต่อเลย นะฮะ อาจจะอย่างนี้ก็ได้แต่ผมบางทีผมอาจจะสไลด์ เห็นก็มาเป็น B อันนี้ไม่มีคู่ไม่มีตัวอื่นนะครับนอกจากคู่8แล้วก็เคลื่อนไป C พอเคลื่อนไป C ปุ๊บมันจะมีโน้ตที่เข้าไป ที่ D ไปหา E นะครับแต่ว่าคราวนี้ว่าบางคนอาจจะเล่นตรงนี้เลยก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม ประมาณนี้คือ ผมลองเล่นแบบว่า เรียกว่า เล่นเลย ผมเล่นเลยนะครับตรงนั้นเลยนะฮะ เนี่ย
Can't stop addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life of imitation. Distant cousins to the reservation. Defunct the pistol that you pray for. This punk the feeling that you stay for. In time I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Not
<laughs> ผมจะหวด เห็นไหม เอาเข้าได้คราวนี้พอมันเริ่มคิดก็จะมีตรง ที่เป็นท่อน verse ประมาณนี้ไปดูในแท็บได้นะครับลองซ้อมแต่ที่อธิบายคือท่อน slap ตรงนี้ ก็คือต้องมีหยุดเพื่อทำ หยุดเพื่อ P ออกมาเกี่ยวสายออกมานะครับทั้งนั้นแล้ว ลองฝึกตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นครับเบิ้ล ไล่สเกลผมไล่อย่างนี้เลยตอนฝึกใหม่ๆ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ลองฝึกดูมันสามารถใช้ได้หลายเพลงนะครับเหมือนกับเพลง ทั่วไปแล้วก็ดู อย่างเงี้ยมันสามารถมันเป็น E7 แน่นอน E minor 7 นะ ในคอร์ด E minor อาจจะพลิกแพลงเป็นตัว G เห็นไหมครับ เฮ้ยเป็น C อ่ะ ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถ พัฒนาต่อยอดในเรื่องของที่เราฝึกของพี่ๆวง Red Hot ได้นะครับกับวันนี้นะครับผมเอาแบบ step by step นะครับก็คือง่ายๆสบายๆนะครับถ้าท่านใดเล่นแล้วก็ดีด้วยนะครับฝึกเยอะๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับกับทุกท่านที่เข้ามากดติดตามผมนะและรับชมผมนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ